กิจกรรมที่ 13.2 สมบัติของโคพอลิเมอร์ วัตถุประสงค์ 1. เปรียบเทียบสมบัติของโคพอลิเมอร์กับโฮโมพอลิเมอร์ 2. เปรียบเทียบสมบัติของโคพอลิเมอร์แบบสลับกับแบบบล็อก
วิธีการทดลองสร้างแบบจำลองโพลิเมอร์ 1. นำลวดเสียบกระดาษมาร้อยต่อกันเป็นเส้นตรง กำหนดให้เป็นแบบจำลองโพลิเมอร์ที่หนึ่ง 2. นำยางวงมาร้อยต่อกันเป็นเส้นตรง กำหนดให้เป็นแบบจำลองโพลิเมอร์ที่สอง
3. นำยางวงและลวดเสียบกระดาษมาร้อยต่อกันให้เป็นโคพอลิเมอร์ โพลิเมอร์ที่สองแบบสลับ กำหนดให้เป็นแบบจำลองโพลิเมอร์ที่สาม ยางวงและลวดเสียบกระดาษมาร้อยต่อกันเป็นโพลิเมอร์แบบบล็อก กำหนดให้เป็นแบบจำลองโพลิเมอร์ที่สี่
ผลการทดลอง แบบจำลองที่ 1 แบบจำลองทั้งเส้นจมลงอยู่ที่ก้นบีกเกอร์ แบบจำลองที่ 2 แบบจำลองทั้งเส้นลอยอยู่บนน้ำ แบบจำลองที่ 3 แบบจำลองทั้งเส้นจมลงอยู่ที่ก้นบีกเกอร์ โดยส่วนที่เป็นยางวงลอยอยู่ด้านบนของลวดเสียบกระดาษ แบบจำลองที่ 4 แบบจำลองครึ่งเส้นที่เป็นลวดเสียบกระดาษจมลงอยู่ที่ก้นบีกเกอร์ อีกครึ่งเส้นที่เป็นยางวงลอยน้ำ
วิธีการทดลอง 1. วัดและบันทึกความยาวของแบบจำลองโพลิเมอร์ที่หนึ่ง 2. ผูกปลายด้านหนึ่งของแบบจำลองโพลิเมอร์ที่หนึ่งด้วยขวดบรรจุน้ำ และยืดปลายอีกด้านหนึ่งของแบบจำลองไว้กับที่หนีบซึ่งต่อกับขาตั้ง โดยไม่ให้ขวดบรรจุน้ำแตะพื้น ดังรูป วัดความยาวและสังเกตลักษณะการยืดของแบบจำลอง พร้อมคำนวณความยาวที่ยืดได้และบันทึกผล 3. นำแบบจำลองโพลิเมอร์ที่หนึ่งมาจุ่มลงในบีกเกอร์ที่บรรจุน้ำ 250 ml บันทึกลักษณะการลอยตัวของแบบจำลอง 4. ทำซ้ำการทดลองข้อ 1 ถึง 3 โดยเปลี่ยนแบบจำลองโพลิเมอร์ที่ 2 ถึง 4 สรุปผลการทำกิจกรรม โคโพลิเมอร์มีสมบัติต่างจากโฮโพลิเมอร์ โดยโคโพลิเมอร์แบบสลับมีสมบัติอยู่ระหว่างโฮโพลิเมอร์ ส่วนโคโพลิเมอร์แบบบล็อกจะคงสมบัติของโฮโพลิเมอร์แต่ละชนิดได้ดีกว่าโคโพลิเมอร์แบบสลับ